มาก พี่จันอยู่ไหนอ่ะ
เจ๋ง
นะนู่นเหรอเดี๋ยวเอาภาพมุมสูงนี้ก่อนนะอุ้ยนี่สวยมาก แต่ว่าใส่หมวกได้ไหม
ใส่ได้ไม่ใช่เหรอ งั้นมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
ใช่ สวัสดีลูกเพจอีจันค่ะ ยังอยู่ที่วัดสระมณีนะคะตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะหลังจากที่ถวายผ้ากฐินเสร็จแล้วก็จะมีพิธี ยกช่อฟ้าหอปู่โคตรนะคะที่วัดสระมณีนี่แหละมา สาธุร่วมบุญเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะคะหลังจากถวายผ้ากฐินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะก็จะยกช่อฟ้านะคะขึ้นไปไว้ตรงนี้ นี่ คนเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศ นี่ ยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะคะ วันนี้ที่อุดรธานีอากาศ ดี ดีไปหน่อย น่าจะประมาณสามสิบกว่าองศาได้ น้องแผ่วันนี้มีใครไปร่วมบุญกฐินที่ไหนไหมคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะยกช่อฟ้าพิธียกช่อฟ้าหอปู่โคตรนะคะเนี่ยเขาจะยกขึ้นไปไว้ข้างบนตรงนี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีดร.ปณวิทย์หรือว่าอาจารย์เชียงแล้วก็มีพี่ๆสายบุญของอีจันนะคะก็มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็กำลังแปะทองที่ช่อฟ้านะคะเพื่อที่จะเอาขึ้นไป ภาพมุมสูง อะไรนะ ยังค่ะแต่ว่าแบตลดเร็วมากเพราะมันร้อน เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่พี่ตอนนี้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่ค่ะ อันนี้ก็แปะแผ่นทองนะคะที่ช่อฟ้าอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธียกช่อฟ้าขึ้นไปไว้ตรง ข้างบนเนี่ยค่ะช่อฟ้าหอปู่โคตรวัดสระมณีจังหวัดอุดรธานีนะคะ เวลานี้กรุงเทพฝนตกวัดภูเขาทองคงจะเงียบเหงาลอยกระทงด้วยอ๋อวันนี้วันลอยกระทงด้วยลูกเพจวันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะ กรุงเทพฝนตกเหรอแต่ว่าอุดรธานีคือแดดแบบแดดดีมากร้อนมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
แดดมันร้อน
อากาศดีค่ะ
ดีตรงไหนสิ ดีตรงไหน
<laughs> อย่าตื่นเด้อ <laughs> แห้งออกละแห้งเทตัวแม่ เออแห้งงามตัว แมน สาธุ
เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง เรียกร้องความสนใจ หลบแดดก่อนลูกหลบแดดก่อนลูก
เขาสิมาได้ ผู้เฒ่าสิมาได้จริงอ่ะ
ให้แม่เข้าไปแล้ว
ไปย้าย
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เห็นใครมั่ง
เห็นตรงเนี้ย
เขาบอกไปวัดลับ
เห็นเห็น
อ่าพี่อาจจะอาจจะถูกอาจจะถูก
ย่อตัวลงให้เห็นอาจารย์ก่อน ย่อตัวลงให้เห็นอาจารย์หน่อย ไหนตากล้องอยู่ข้างบน ตากล้องอยู่ข้างบนนู่น
เผอิญไม่ใช่สายย่อเลยย่อไม่ลง
เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
เออร้อนแล้ว
ไม่ใช่ อันนั้นเขาถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะคะลูกเพจ ผมละผมละผมละ
ย่อลงหน่อยกำลังถ่ายรูปอาจารย์มองเห็นอาจารย์ย่อลงอีกย่อลงอีก
แทรก แทรกเข้าไปจะได้เห็นอาจารย์เชียร์ แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป ไม่เห็นอาจารย์
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เขาบอกให้ย่อลงหน่อยไม่เห็นอาจารย์ก็ถ่ายรูปโน่นอ่ะมองไม่เห็นอาจารย์ไอ้เตาลูก ย่อลงหน่อยย่อลงหน่อย ภาพไปแล้ว
อาจารย์นะอาจารย์เป็นตัวแทนทุกคนนะใจ
สาธุ สีเขียวอาจารย์ อาจารย์เอาสีเขียวสี
อาจารย์ฝากผูกเลยค่ะ
เจอเจอพี่เอกนะพี่เอกพี่เอกกินนะเจอนะเจอด้วยนะ
อาจารย์โดนเบียดแล้วอาจารย์โดนเบียดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม
อาจารย์ฝากผูกได้ไหมคะ
ผูกเสร็จแล้วออกซ้าย
ขอเข้าเล่นก่อน
แม่พี่เขาผูกเสร็จแล้วออกมาไม่ได้
อ่าพี่จันพี่จันพี่จันมาช่องนี้พี่จันมานี่
พี่จัน พี่จันช่องนี้ค่ะ
ขอทางออกหน่อยค่ะ
ขอทางออกค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่า ค่อยๆนะค่อยๆนะครับ ค่อยๆปลูกนะฮะเพราะตอนนี้ อยู่ ปลูกจน
ว่านว่านว่าน พี่จันจะผูกแล้ว
อ่าอ่าอ่าครับครับ อ่ะรวมรวมใจเลยนะรวมผ้ามาให้อาจารย์เลยครับเดี๋ยวอาจารย์เป็นตัวแทนนะครับทุกท่านนะ เราจะได้เข้าสู่พิธีในการยกช่อฟ้านะครับ ให้อาจารย์เป็นตัวแทนนะครับ รับผ้าจากเพื่อนที่อยู่ด้านหลังด้วยนะ รบกวนฝากด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะ
อ่ะอ่ะเอาเอา